มอมแมมเลยไม่อาบน้ำ แมว
บ่แม่นฝนหลวงบ่เนาะตกเนาะ
เอาเทียมหรือเปล่า
เออฝนเทียม เป็นหยังกินมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พบกับครัวรจนาค่ะวันนี้แม่
เข้าอีกแล
ออก้ไปก่อนออกไปก่อนลูกออกไปออกไปออกไปเลอะเทอะ
ว โอ้ยฝนตกพากันเปื้อนเบิดเลย
วันนี้รจนาเตรียมทำกับข้าวค่ะว่าจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะแล้วก็ต้มผักมีผักแคแล้วก็ผักขา ผักชะอม
ไม่มีผักแขนเนี่ย
โอ้
มีแต่ผักขา
แล้วก็ว่าจะทำ แกงส้มมะรุมด้วยค่ะทำไว้พรุ่งนี้เช้าก็ทำไว้แกงส้มเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย พวกแกงส้มพวกแกงขี้เหล็กอะไรอย่างนี้รจนาก็จะทำไว้เย็นนี้เลยจะไปก่อไฟทำข้างนอกค่ะเพราะว่า มัน ทำหลายอย่างทำนานก็ก่อไฟดีกว่า ยังไม่คั่วพริก นี่ยักษ์ดัด
ไฟค่อยเกินไปหรือเปล่า
อย่างมันกำลังจะ แดงนั่นแหละมันกำลังจะฮงนี่แหละเนี่ยเห็นไหม
กำลังจะโฮง
มันเงือบอ่ะอันเนี้ย
โอ้ย ตรงใดก็สินอน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
เมื่อกี้
วันนี้เป็นตากล้องให้รจนาเพราะว่า น้องอังเปากับน้องแอม ไปโรงเรียน
ไปสอบ
ไปสอบ
PONET
ไปยังก่อนไปติวบ่ติวสอบจังไหน
สอบ สอบ PONET เป็นการแบบสอบซ้อมสอบอ่ะ
ซ้อมสอบ
<laughs>
ซ้อมสอบทดลองสอบ
วัน
ยังไม่สอบจริง
ใช่
รจนาก็มีเมนูที่ สุดอร่อยแล้วครับวันนี้
อร่อยค่ะพวกน้ำพริกปลาทูผักต้มผักสดนี่รจนาจะกินข้าวได้เยอะเลย มันก็ดีด้วยเนาะถ้าเป็นตอนเย็นเรากินพวกผักพวกปลาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ มีอะไรนะแบบขนส่งพนักงานขนส่งค่ะโทรมาถาม รจนาว่าของข้างในเป็นอะไรพอดีเอาไปส่งให้คุณป้าป้าคุณยายยาย FC แล้วคือคนรับอ่ะที่สั่งของรจนาไม่มั่นใจว่าเป็น
มันเป็นอะไร
อะไรพนักงานขนส่งก็เลยโทรมาถามเราเขาก็พอรู้ว่าเป็นหมูฝอยหมูสวรรค์อ๋อโอเคโอเคก็เข้าใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะค่ะบางครั้งส่งมาให้เราทั้งที่เราไม่ได้สั่งปลายทางอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ โดยเฉพาะเก็บเงินปลายทางใช่ไหม
ใช่เก็บเงินปลายทางนั่นแหละ
ถ้าเก็บเงินปลายทางก็บางทีก็ลังเลลังเลไม่กล้าให้
ใช่ ใช่ก็เขาก็บอกให้ขนส่งโทรถามให้หน่อยว่าในกล่องนั้นเป็นอะไรก็จะมีเบอร์รจนาติดอยู่ที่กล่องนะคะเวลารจนาส่งให้ รจนาก็จะเขียนเบอร์โทรของผู้ส่งแล้วก็เขียนว่ารจนานะคะ ให้สังเกตดูตรงนี้
อู้ แดดเปรี้ยงเลย นั่งตากแดดตัวนี้ไหม
เมื่อกี้แดดบดเมื่อกี้ฝนตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็
ตกตกหยุดหยุด
แดดออกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีแดด
ฝนก็ไม่ได้ตกแรงหรอกครับ
ค่ะ
ก็ตกเบา
แต่ว่าแดดมันก็อ่อนแล้วแหละเพราะว่ามันเย็นแล้ว ทางกลางแดด
ๆเย็นตรงใดนี่เหงื่อแตกซ่าเลย
เดี๋ยวดำไปเขาโฮม้
โอ ยบ่ดำซ้ำอีเหนียวดอก เหนียวดำกว่า เนื้อตะลุกตาเนาะเหนียว ถ้าเอากล่องหนาท้ายปุ๊บมือซ้ายเป็นมือขวา
เดี๋ยว
มือขวาจะเป็นมือซ้ายบางคนอาจจะงงอ่ะรจนาเห็นว่าถนัดมือซ้าย พอถ่ายคลิปทำไมตำมือขวาแม่นวะ ตอนนี้เป็นกล้องหน้ารจนาก็เลยเหมือนตำมือขวา
น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวอุจะเอาผักใส่กันจะเข้า คือจังหนามันแห้งหรอ ใส่เกลือนะเนี่ย น้ำคือบ่เดือดปุดๆล่ะ
เดี๋ยวก็เรียนขึ้นมาหาเด้อล่ะ
ควายงงควายนึกว่าเพื่อนกันร้อง
<laughs>
มากินอยู่ไก่กันพูด
โอ้ยน่าสงสารแท้ห้อง โอ้ห้อง
เดี๋ยว
นั่งรอเลย <laughs>
วาง ไม่ได้ใส่ปลาแดกได้เนี่ยใส่แต่น้ำปลา
อืม
เสร็จแล้ว
ไม่เคยเห็นไล่เลย
ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำเลยค่ะพอดีมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันรีบเพราะว่าน้ำมันเดือดแรงไฟมันแรงรจนาก็เลยรีบทำรีบใส่เลยไอตัวไอแกง อะไรนะแกงส้ม
ทำไม่ยากหรอกเนาะ
ก็ ใช่ค่ะทำไม่ยากก็ตั้งน้ำหม้อเดือดแป๊บเดียวเองหม้อเดือดเพราะว่าไฟมันแรงก็เอาใส่พริกแกงสำเร็จรูปเนาะแล้วก็ใส่ปลากระป๋อง
มะขามเปียก
มะขามเปียก ปรุงรส ใส่ รสดีน้ำปลาร้านิดนึงแล้วก็เกลือ น้ำปลาแค่นี้เองค่ะ
ก็เป็นแกงส้มไปแล้ว
แล้วก็ใส่ใช่แล้วก็ใส่มะรุมมะรุมอ่อนมากเห็นคุณยายเขาขายอยู่ตลาดนัด เขานั่งปอกแกะใยแกะอะไรออกหมดคือมันไม่มีกากเลยเรากินได้หมดเลยปกติ
ส้มปลากระป๋อง
ฮะ
แกงส้มปลากระป๋อง
แกงส้มมะรุม เขาเรียกว่าแกงส้มมะรุม
เอา บ่แม่นปลากระป๋องติ
แต่เมียนแต่เขาอื่นแกงส้มมะรุม
<laughs> บำรุง
มะรุมมะรุม
<laughs>
มะรุมอ่อนมากเลย
มะรุมนี่
20 บาทได้เยอะมาก
มีสรรพคุณเป็นยาระบายครับ
ยาระบายใช่ค่ะ บางร้านเนาะเขาจะทำแล้วมันแก่แล้วมันก็มีกากมีใยเวลาเรากินเราต้อง
มีใย
ลูดเอากินแต่ข้างในมันนะอันนี้กินได้หมดเลย
นั่นแหละ เขาก็ให้กินจะได้มีเยื่อใยให้กัน
เอา <laughs> ขาลมคมหอก
<laughs>
โอ้ย
มีคารมคมหอกด้วยนะ
อารมณ์คมหอก
เก้าอี้มาแล้วครับ
มาไม่ครบว้าวเดี๋ยวไปดูตะวันตกดินดีกว่า
เก้าอี้นั่งกินข้าว
มาไม่ครบค่ะมันแยกออเดอร์มาของน่าจะไม่มีหรือว่ามีไม่ครบเขาก็เลยทยอยส่งมาแล้วจะนะสั่งมา5ตัวแต่ว่ามันมาแค่2ตัวอยู่เลย ดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่าค่ะ โอ้ยตะกร้าน้อยรจนา ว้าว กำลังสวยเลย บรรยากาศหลังฝนตกก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นฝนนะคะแล้วก็ อากาศก็จะ เย็นๆแต่ว่าหลังจากตกใหม่ๆมันจะเป็นอบอ้าว พอนานสักพักมันก็จะเย็น ติ้งเน่ง เสียงนกว้าว ลองมาดูทางนี้ดิว้าว สวยจังเลย เอาพระตีระฆังแล้ว กำลังขมักเขม้นกับการต่อเก้าอี้ เดี๋ยวต่อเสร็จค่อยมาชมกันค่ะว่าจะนั่งได้หรือได้นั่ง
จะไงทองปะงังเต้
อีเหมียวมักได้นั่นเขาไปนั่งเล่นอยู่ในเก้าอี้ เอ้าไม่รู้ว่าเด็กๆจะมาทานข้าวด้วยหรือเปล่าวันนี้เงียบๆ ถ้าไม่มาก็ได้กินกัน2คน มากินข้าว ไปกินข้าวเก้าอี้ต่อเสร็จแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มีมาแค่2ตัวก่อน เดี๋ยวอีก3ตัวจะตามมาทีหลัง <laughs> วันนี้มีเมนูนี่เลยค่ะ น้ำพริกปลาทูผักต้ม แล้วก็มีส้มผักแป้นด้วยผักแป้นแม่นวะผักแป้น
เปลี่ยนไป
แล้วก็แกง นี่แกงมะรุม แกงส้มมะรุมค่ะ ว่าวันนี้เราได้นั่งโต๊ะที่ถูกต้อง
นะครับทุกท่าน กินข้าวเย็นด้วยกันกับผมและรจนาครับ อ้าวไหนว่าไว้กินมื้ออื่นนะนี่
มันหลายอยู่
กินอะไรก่อนดี กินผักก่อน
มันหลายเลย ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกอีกไหมไอ้น่าจะตกว่ะ
บ่เนี่ย หนูเหมียวไปช่วยล้างจานเนี่ย
ไม่ต้องเลยเหมียว อย่าขึ้นมา เดี๋ยวไปชนนู่นนี่นั่นด้วย
<laughs> ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ รจนากำลังล้างจาน
ล้างไว้เลย เพราะว่ามันนิดเดียวรจนาก็เลยล้างไว้เลย ถ้ามันเยอะก็ล้างข้างนอกค่ะ ถ้า2-3ใบรจนาก็ล้างข้างใน
รจนาก็ขายของครับ
<laughs> แต่ว่าช่องรจนาคนดูไม่ค่อยเยอะเหมือนช่องนายคนเดินป่าเนาะ
แต่ก็มีพี่น้อง FC ที่แน่นเหนียว ที่ดูให้ประจำเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณครับ
แล้วก็ในข้ามโฆษณาให้ด้วย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ก็2อย่างนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หมูสวรรค์หมูฝอย มีแล้วค่ะเต็มกล่องเลย
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ ใครจะสั่งก็ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แอดได้ทั้งไลน์ทั้งเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID เลยนะคะ เบอร์โทรของรจนา ถ้าใครแอดไลน์ไม่ได้ก็โทรมาสั่งได้เลยนะคะ
เห็นเขาว่า add ไลน์ยากๆเนาะถ้า add ไลน์ยากก็โทรมาสั่งก็ได้
บางคนก็ add ได้รจนาก็งง แต่ว่ารจนาลองเข้าไปดูใหม่แล้วแหละ ก็ เปลี่ยนเปิดการตั้งค่าทุกอย่างไว้แล้วค่ะ แล้วลองดูว่ามันจะได้ไหม โอเค วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะรจนาเห็นฝนตกก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศฝนตกมาให้ชมเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนช่วงฝนตกก็จะมีลมค่อนข้างแรงนิดนึงรจนาก็ถ่ายให้ดูอยู่ พวกใบไม้ใบหญ้ายอดหญ้าต้นไม้ก็ปลิวใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มันเป็นลมมันเป็นฝนหน้าหนาวบ่ ฝนนี่ยังหน้าหนาว
บ่มีหนาวแล้ว เขาเรียกว่าน่าจะเป็นฝนเทียม
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อเช้าได้เห็นแบบ มันเป็นเครื่องบิน
บ่
ทำฝนเทียมอยู่ แบบว่าบินช้าๆเองช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เขาก็ทำฝนเทียม
เขาเฮ็ดให้การเกษตรสิ เพราะว่าน้ำบางพื้นที่มันอาจจะหมดแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ฝนฟ้าทาง จังหวัดบุรีรัมย์เราไม่ค่อยดี
อืม
ฝนแรงฝนทิ้งช่วง ข้าวก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าถ้าใครปลูกมันสำปะหลังก็สบจังหวะพอดีเลยเพราะมันสำปะหลังเขาไม่ชอบ
อืม
หน้าฝน เนาะ มันสำปะหลังเขาชอบแบบดินแค่ ชื้นๆไม่ชื้นมาก แต่ข้าวเนี่ยต้องการน้ำใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าทางบ้านเฮาบ่ตกแฮง ทางคุณเพิ่นบอกว่าแฮงที่เพิ่นมาส่งของอะแหม
อืม เออทาง
ทางคลองหินคลองโป่งทางคุณแหละ
เข้าไปทางอำเภอ เออ
เพิ่นถึงถามว่า
อีกหมู่บ้านหนึ่ง
รถเขามาได้บ่แล้วบอกเขาได้อ้าวฝนไม่ตกแรงดอกเด้นี่ว่ะอยู่ทางโน้นตกอย่างแรงเพิ่นว่าจั่งซี้นึกว่าตกแรงเพิ่นก็เลยโทรถามทาง
อืม อืม อันนี้ก็ตกแค่พอ ดินชื้นๆ อืม
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องของรจนาแล้วก็ช่องของนายคนเดินป่าด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะ
อืม
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะใครเดินทางอยู่ขับรถอยู่ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะอย่าเจ็บอย่าจนด้วยค่ะ <laughs> สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเม็ดบกมองมากินต่อเอาอุ้ยถุงนั่นกินเบิดยัง
อ๋อถุงนั่นน่ะอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวขัวบ่
ใช่ถุงคั่ว
เมื่อใด
กินกินจากหลอบยังพันบดอยู่
สาม
สามรอบแล้ว
ไอ้นายเมื่อใดไอ้นายไปเฮ็ดคลิปเดินป่าไอ้นายก็เอาหมูไปกินนะเด้อ